มาดูข่าวที่เป็นผลกระทบของหน้าฝนกันบ้างนะครับ มีปัญหาหลายอย่างที่มาพร้อมกับหน้าฝนหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการที่จะมีถนนหนทางนะที่ถูกน้ำเซาะแล้วก็ทรุดลงไปจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
สะพานพนมรุ้งนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบระหว่างงานก่อสร้าง สะพานคอนกรีตข้ามลำปะเทียนะครับ ถนน ดอนหนองแหนตาเป๊กนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับจะเป็นเส้นทาง ที่จะมุ่งหน้าสู่อำเภอนางรอง ถือว่าเป็นเส้นทางหลักนะครับ มีรถสัญจรค่อนข้างมาก นะครับ ส่วนทางเลี่ยงนะครับที่ใช้ในการสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับ ระหว่างงานก่อสร้าง นะครับ จะมีขนาดที่แคบนะครับ ไม่มีหลายทางนะครับ แล้วดินยุบตัวนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลานะครับ ก็ฝากถึงท่านนายกด้วยนะครับ
ฝากถึงท่านนายกนะ
ค่ะ
นายกก็คือนายกเทศมนตรีในพื้นที่นะครับนะก็มาดูแลหน่อยนะครับจากสภาพล้อรถข้างขวาของรถบรรทุกหกล้อที่จมลงไป
ในเขตพื้นที่รับผิดชอบระหว่างงานก่อสร้าง สะพานคอนกรีตข้ามลำปะเทียนะครับ ถนน ดอนหนองแหนตาเป๊กนะครับ
เกือบจะมิดล้อเนี่ยนะครับ
ซึ่งเส้นทางนี้นะครับจะเป็นเส้นทาง
รถเกือบจะพลิกคว่ำทีเดียวขณะขับผ่านทางเบี่ยงช่วงกำลังก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กข้ามคลองพื้นที่บ้านตาเป๊กเนี่ยนะครับตำบลตาเป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์แล้วเกิดถนนเนี่ยทรุดตัวหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันชาวบ้านได้โพสต์คลิปนะ ในโซเชียลนะฝากถึงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะลงไปตรวจสอบดูแลแก้ไขก่อนจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับเบื้องต้นทางเทศบาลตำบลพนมรุ้งเข้าแก้ไขปัญหาถนนทรุดแล้วครับเพื่อให้สามารถใช้สัญจรได้ตามปกติ และเดี๋ยวจะวางท่อระบายน้ำป้องกันไม่ให้น้ำกัดเซาะจนถนนเนี่ยทรุดตัวอีกนะครับนอกจากนี้ก็จะเร่งรัดผู้รับเหมาสร้างสะพานให้เสร็จโดยเร็ว ส่วนที่พิษณุโลกครับนะชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่างามอำเภอวัดโบสถ์เจอกับปัญหาท่อระบายน้ำเล็กแล้วระบายน้ำไม่ทันครับเวลาฝนตกหนักปุ๊บก็จะมีน้ำรอระบายอ่านี่นะครับเหมือนคนกรุงเทพเลยน้ำรอระบายนะอันนี้ก็น้ำขังนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลท่างาม นะ อบตในพื้นที่ยังท่วมเลยนะภาษาอะไรกับบ้านชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็เดือดร้อนต้องพากันขับขี่รถฝ่ากระแสน้ำที่มันท่วมสูงเสี่ยงอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่างามทราบเรื่องแล้ว ชี้แจงเบื้องต้นบอกว่าสาเหตุน้ำท่วมเนี่ยเกิดจากการวางท่อลอดที่มีขนาดเล็กเกินไป แล้วโครงการเนี่ยหรือว่าการวางท่อต่างๆเนี่ยครับอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงซึ่งเดี๋ยวจะมีการร่วมแก้ไขปัญหาด้วยกันนะเพื่อบรรเทาทุกข์ของชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเห็นฝนตกแบบนี้นะเดี๋ยวจะมีคำเตือนมาอีกแล้วนะนี่เนี่ยตีห้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ยี่สิบสาม ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะไทยตอนบนเตรียมกันอีกแล้วนะคะรวมไปถึงภาคใต้ตอนบนก็ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากพื้นที่ไหนที่เคยน้ำท่วมซ้ำซากเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีมาเตือนกันเป็นระยะระยะนะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ